สวัสดีครับ สวัสดี ตอนใช้สายๆนะครับ สายแล้วนะครับนี่ สิบโมงเช้าแล้วนะ เสียงอึ่งยังร้องอยู่เลยครับ เมื่อคืนนี้ตกหนัก ตกหนักมากครับ ทั้งคืนเลย น้ำเริ่ม เออขึ้นแล้วครับ น้ำในลำห้วยเริ่ม หนุนขึ้นแล้วครับ วันนี้ก็จะทำการวางท่อ กี่รอบแล้วครับวันนี้นี่ <laughs> รถเก๋งเมื่อเช้าก็จมอยู่ตรงนี้นะ ผมมา ทำทางให้นะครับนี่ ถึงออกมาได้ มาปาดเลนออกปาดเลนออก พอปาดเลนออกก็เอาทรายโปะโปะหน้ามันหน่อยมันก็ ไปมาได้ครับ เป็นรถของชาวต่างชาตินะครับ ออกมาคุย คุยดี แต่ไม่รู้ฟังรู้เรื่องไหม แต่ว่าบอกนี่เขาก็ทำตามหมดนะ น่าจะรู้เรื่อง ได้ยินแต่เจ้าของโครงการบ้านนี่เขาว่าแกพูดอีสานได้ด้วย พูดเก่งนะ เห็นว่า เขาเลยก็ไล่แตกออกไปทีละลูกทีละลูกครับ จะเอาทรายใส่ให้เขาอยู่ครับ เดี๋ยวปาดเอาอีกหน่อยนี่ตรงนี้มัน รู้สึกว่ามันจะเละแล้วก็มันจมครับ มันดินนี่มันจะทำให้รถไม่ตะกุยนะครับ แต่ว่าพอเจอฝนนี่มันลื่น แต่ว่าทรายนี่มันจะ ถ้าโดนฝนนี่มันจะไม่ลื่นครับ ก็ผสมผสานกันได้ดี อย่างเมื่อเช้านี่ โอ้แกว่าต้องรอให้แดดออกมาถึงจะทำได้ ถ้าเอาไมคโครมาทำนี่ แกว่ามันจะเละไปใหญ่ ผมเลยว่าเดี๋ยวผมขอลองทำดูก่อน ก็เลยมาปาดหน้าปาดหน้ามันออก มันไม่จมลงลึกหรอกครับ เพราะว่าดินผมเอาดินมาย่ำไว้ตรงนี้แน่นแล้ว แต่ว่ามันเละครับ มันมันลื่นมันทำให้รถวิ่งไม่ไป ก็เลย ปาดหน้าออกแล้วก็เอาทรายปูบางๆครับแล้วก็ ลูดที่ นะสมุคิงงานเข้าแล้วครับ ว่าจะลองย่ำดูว่ามันจะแน่นไหม สรุปว่าไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้เอาทรายออกออกก่อนลูกพี่ แต่มันเกาะไม่โดน เมื่อวานก็จมนะครับเนี่ย เดี๋ยว ถ้าแบบนี้นี่ถอยน่าจะโอเคแล้ว ไม่ขึ้นเป็นพักครับ ถอย เกือบขึ้นถอยถอย เดินหน้าปึ๊บ เกือบขึ้นเอาถอย เอาเดี๋ยวดันช่วยครับ เอาเบรกทำไม เออให้มันพ้นครับ หน้าบ้านเขานี่เราต้องทำให้มันแน่นนะครับ ทำไปนี่แหละ ทำไปก็ย่ำไปมันจมก็เอาขึ้น รอรถบดครับเดี๋ยวรถบดก็เข้าแล้วถ้ารถบดเข้าก็ แจ่มเลยทีนี้ เราทำไว้พอประมาณแล้วให้รถบดมาย่ำให้ รถเก๋งรถกระบะน่าจะไม่มีปัญหานะ เรารถหนักทรายเต็มๆเลยนะครับเมื่อกี้นี่เข้าก็เลยจม ขนาดรถหนักยังลงแค่นี้แสดงว่าผ่านแล้วครับ ฝนมันก็แรงเกินเมื่อคืนนี้ทั้งแรงทั้งนานยันสว่างเลย หลายพื้นที่ที่วิ่งงานอยู่ตอนนี้น่าจะยุติหมดแล้วครับ ถ้าใครมีงานวิ่งช่วงนี้ก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าฝนมันดี พายุออก พายุพายุออกแล้วครับแต่ว่าหน้าฝนมันเข้าแล้ว ไมโครก็ล้อเลอร์แตกบ้างแล้วก็โซ่ก็ หย่อนเยอะแล้วครับ ตึงสุดแล้วไปกลับบูทหรือว่ายังไงครับมันกลับบูทได้ไหมในโซ่ หรือว่าต้องเปลี่ยน งานแต่ละงานของรถคันนี้นี่ส่วนมากก็จะมีแต่เดินครับ ก็เลยเปลืองหน่อยล้อเลอร์โซ่ นี่อย่างมันนี่นี่เดิน หน้าโครงการยันหลังโครงการอยู่เรื่อยครับเดินตลอด เดินก็เดินคอนกรีตทีนี้ เมื่อกี้ก็รูดกับคอนกรีตนี่ก็ บางลงบางลง ยังไม่ได้ใส่แผ่นเหล็กนะครับยังเป็นมุ้งกีเปล่าๆอยู่นี่ ยังไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กเหมือนเขา เสริมแผ่นเหล็กนี่คง ดีครับใช้ยาวเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรเรามีช่างประจำบริษัทอยู่ ซื้อแผ่นเหล็กใหม่มาใส่ ก็นี่อยู่ ก็ดีอยู่ อ่ะ ลุ้นกันครับ จะเทได้ไหม ต้องถอยเร็วๆนะถ้าถอยช้าๆแบบนั้นนะไม่เหลือ แต่ก็ถือว่าแน่นอยู่ครับ แน่นอยู่นะ อ่าถือว่าผ่านครับ แค่นี้ รถเก๋งรถกระบะเรา วิ่งไปเถอะเดี๋ยวผมปรับให้เรียบ วิ่งเลยครับ หน้างานมีแมคโครนี่รถดำชอบนะครับ ไม่กลัวจมเมื่อวานก็ ขับเข้าไปมั่วนะ ไปตามไปเอาออกมา ถ้าฝาท้ายลงไม่สุดแต่ว่าเอาดำลงแล้วก็ดันตูดกันนี้ ปากนกแก้วมันจะงับไว้นะครับว่ามันฝืด ออกครับ รอดูว่าจะขึ้นได้ไหมจะไปได้ไหม รถเปล่าไม่น่ามีปัญหาหรอกครับ นี่ตรงนี้นี่อุ้ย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  ไม่ได้มอง เมื่อกี้เกาะกับแท็กครับ ตรงนี้นี่อย่ามาใกล้เลยนะเนี่ย นี่กระเพื่อมกระเพื่อมเลยนะเนี่ย กระเพื่อมดึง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 เลยนะเนี่ย เดี๋ยวปัดเรียบให้เขาก็ ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีมันไม่มีพวกดินพวกทรายอยู่ในถนนนี่เราเดินแรงๆนี่ สะเทือนมากนะครับ แต่นี่มันไม่ค่อยสะเทือนเพราะว่า เศษดินเศษทรายมันเยอะครับ สิบโมงแล้ว ช่างเพิ่งออกมา
ไล่ไล่เซลสองลงมากก็ได้เนาะ ล็อกเป็นไล่น้ำนะ
เออใส่ใส่ก็ได้ใส่ก่อนก็ได้
นะ
เอาตัวไหนก่อนก็ได้
นอนหลงยังว่าไล่ ไล่เกียร์
<laughs> นอนลง กลางคืนเขาไม่หลับไม่นอนกันนะครับเนี่ย วันนั้นเขาคุยให้ผมฟังว่าตีสองเขาออกไปซื้อปลาท่องโก ทำไมตีสองต้องออกไปซื้อปลาท่องโกผมก็ยังงงเขา เขาไม่นอนหรือว่ายังไงครับเขาทำอะไรกัน แล้วที่ตอนกลางวันมาทำงานก็ทำไม่ได้ แปลกใจอยู่ ไม่ไม่มันรีบทำเอางาน ตัวเองนี่พอได้เบิกตังค์ใช้นี่ เถ้าแก่ก็มาด่านะครับเมื่อวานเนี่ย ว่า เห็นแมคโครทำงานอยู่คนเดียว ช่างไปไหนหมด เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วแถวนี้นี่ อันตราย ผมก็บอกไม่รู้อย่างเดียวนะครับไม่รู้ผมจะแก้ต่างให้ยังไงเนาะ เขาก็โทรหาเอง เถ้าแก่ก็โทรเองครับ โทรไปบอกว่า ยาแนวท่ออยู่ แต่ว่ายาแนวท่อยังไงผมอยู่หน้างานตอนนี้ยังไม่เห็นช่างเลย งานหน้าผมกลัวแต่ไม่ได้ทำครับถ้าทำแบบนี้นี่ ทำแบบนี้งานหน้าเขาไม่ให้ทำหรอก มันจะหมดสัญญานะครับ ผมลองคิดเล่นๆดูถ้าผมมีคนงานนี่ผม รับเหมานี่ดีเลยนะผมว่านี่ลองคิดเล่นๆดูนะ งานนี่มันจะเดินเร็วแล้วก็ เราเหมาขาดอยู่แล้วเป็นท่อนอยู่แล้วครับท่อนละสองร้อยห้าสิบ บ่อนี้ก็บ่อละสามพันครับ ทั้งหล่อทั้งมาต่อปากขึ้นนี่แหละสามพัน ถ้าเป็นผมนี่ผมจะวางแผนงานให้ดีเลยให้ควบคุมเลย ผมจะไม่ให้ เสียเวลาเลยนะ คนนี่จะไม่ได้ให้ได้เล่นเลยนะ ก็คืองานมันไม่ได้หนักหนาอะไรครับ ส่วนมากก็มีแต่รถทำ แต่พวกเขาก็ ไม่ยอมแบ่งกันไปทำอย่างอื่น ถ้าผมเหมาเองทั้งผมมาขับแมคโครด้วยนี่ผมว่า work เลยนะ ผมจะให้วางท่ออยู่กับผมแค่สองคนครับ เอาคนงานสักห้าคนหกคนนี่พอดี วางท่อสองนอกนั้นไปต่อปากเลยครับต่อปากบ่อเลย เอาคนที่เป็นงานไปต่อปากบ่อคนที่เป็นบ้างไม่เป็นบ้างนี่อยู่กับผมครับ วันหนึ่งผมจะขุดเอาสัก สี่ห้าล็อก นี่เขาไม่รีบครับก็ขุดตามใจเขาแหละ วันหนึ่งผมขุดเอาสี่ห้าล็อก เดี๋ยว วางบ่อพัก วันต่อมาผมวางพืชเดียวไปเลยห้าล็อก คนงานที่ต่อบ่อผมก็เอาวนกลับมายาท่อช่วย ยาท่อเสร็จก็ไปต่อบ่อช่วยกันหมดเลย นอกนั้นก็เป็นหน้าที่แมคโครแหละ แมคโครเนี่ยก็คือ วางท่อเสร็จปุ๊บ ไล่ขุดต่อไปเลยครับ แต่นี่เขาไม่อย่างนั้นครับวันนี้พอเหนื่อยแล้ว ก็แล้วแต่เขาครับเขาก็ได้น้อยเพราะวันมันเพิ่ม อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ